ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ในวงจรอุบาทเลือกลุงตู่เลือกลุงตู่เลือกลุงตู่ไม่เชื่อลองดูจะชิบหายตลอดชาติพี่น้องครับเกิดปัญหาแล้วครับผมเป็นนักการเมืองผมไม่เคยแทรกแซงสื่อมวลชนแต่วันนี้สื่อมวลชนแทรกแซงการปราศัยครับเดินมาขอว่าให้ร้องเพลงลุงตู่อีกรอบถ้าพี่ร้องน้องจะเลือกเพื่อไทยไหมเปล่าแล้วครับผมท่านเปิดดูผมไม่ห่วงอะผมกลัววันหนึ่งลูกรูด TikTok แล้วมันถามว่าพ่อไปทำอะไรอยู่บนนั้น
ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน อยู่ไม่ไกลไม่ไกล อยู่รวมไทยสร้างชาติ เลือกลุงตู่เลือกคนดีมือสะอาด เลือกรวมไทยสร้างชาติ ได้ลุงตู่ได้ลุงตู่
เมื่อวานเนี่ย จัดงานเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสส400 คน เปิดตัวแคนดิเดตนายกก็เปิดไปอะ แต่ที่ผมไม่สบายใจพี่น้องครับออกเพลง วัน TikTok ไปหมดตั้งแต่เมื่อเช้า เอาเด็กหนุ่มๆสาวๆใส่หน้ากากมองหน้าไม่ค่อยเห็นแล้วไม่รู้เด็กพวกนั้นอายหรือยังไงก็ไม่รู้นะ ร้องเพลงลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน ผมจะกลั้นใจร้องให้จบนะ ท่านกัดฟันดูให้จบก็แล้วกัน ผมเห็นแล้วครับเอาเด็กๆลูกๆหลานๆมาลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติ เลือกลุงตู่คนดีมือสะอาดเลือกรวมไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู่ พี่น้อง คนถ้าไม่อำมหิตจริงเนี่ย ไปยุให้เด็กทำอย่างนั้นไม่ได้นะ อยู่มา8 ปี นี่น้องๆลูกๆหลานๆที่ลูกไปเต้นไปร้องเพลงตรงนั้นลูกเอ้ยอาเต้นไม่ได้ว่าอะไรลูกนะลูกนะ เข้าใจเห็นด้วยการแสดงออกทางการเมืองมีส่วนร่วมทางการเมืองไม่มีปัญหาละอาเต้นเข้าใจอาเต้นมีปัญหากับประยุทธ์คนเดียวลูกไม่มีปัญหากับคนอื่น ไอ้เพลงนั้นแล้วไม่ฮิตแล้วครับ ลูกๆหลานๆที่ติดตามการถ่ายทอดไม่ว่าถ่ายทอดสดหรือถ่ายทอดแห้ง ผมจะฝากไปเพลงนึงครับให้ลุงตู่เหมือนกัน ลูกๆหลานๆอาเต้นไม่สงวนลิขสิทธิ์เอาเพลงนี้แหละไปเผยแพร่ใน TikTok สู้กับมัน สู้ทุกเม็ด ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ในวงจรอุบาท อีกทีนะครับลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ในวงจรอุบาทเลือกลุงตู่เลือกลุงตู่เลือกลุงตู่ไม่เชื่อลองดูจะชิบหายตลอดชาติพี่น้องครับเกิดปัญหาแล้วครับ ผมเป็นนักการเมืองผมไม่เคยแทรกแซงสื่อมวลชน แต่วันนี้สื่อมวลชนแทรกแซงการปราศัยครับเดินมาขอว่าให้ร้องเพลงลุงตู่อีกรอบครับ น้อง ถ้าพี่ร้องน้องจะเลือกเพื่อไทยไหมอ้าวพี่น้องเราไปถามสื่อมวลชนอย่างนั้นไม่ได้เขาทำหน้าที่ใครอยากฟังอีกทีขอเสียงหน่อย เอา ผมจะบ้ากับประยุทธ์สักวันหนึ่งครับวันนี้เอา one two three ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ในวงจรอุบาทเลือกลุงตู่เลือกลุงตู่เลือกลุงตู่ไม่เชื่อลองดูจะชิบหายตลอดชาติ พอแล้วนะ ผม เปล่าแล้วครับ ผมมาท่านเปิดดูผมไม่ห่วงอะผมกลัววันหนึ่งอะลูกรูด TikTok แล้วมันถามว่าพ่อไปทำอะไรอยู่บนนั้น